สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับตะเวนแดก Channel วันอาทิตย์นะครับ วันที่ 29 กันยายนปี 67 นะครับ ช่วงเช้านี้ก็ลูกค้าเริ่มทยอยมานะครับ เริ่มเยอะขึ้นกันแล้วนะครับ ตอนนี้
สเต็กจะ10 ไม้50 บาทจ้าไม้ละ5 บาท
เรามาเจอพี่ยาแล้วครับ อันนี้ลมอะไรกัน สเต็ก
มาได้เลย มีสินค้าทุกวันค่ะ
สั่งล่วงหน้านานไหมครับ
ไม่นานค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยหรือว่ามาที่โกดังมีทุกวันค่ะ
ก็คือสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้
ใช่ค่ะ
ถ้าจะใช้ของพรุ่งนี้ก็มาสั่งวันนี้
ค่ะหรือว่าถ้าไม่สั่ง
หนึ่งวันหนึ่งวัน
ก็คือเดินทางมาที่โกดังพี่ยาเลยหนูมีสินค้าอยู่แล้วค่ะมีวางขายมีตู้เย็นมีคอย support ด้วยค่ะ
โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นั่นนะ
สำหรับ FC เนาะ
ค่ะเรา FC มาได้เลยค่ะ
พิมพ์มาว่าอะไรนะ โกดังอยู่คลองสาม
ของสามค่ะ
ให้พิมพ์ว่าโกดังพี่ญาคนรุม
ใช่ มาเลยค่ะมาที่นี่ได้เลย
มาง่ายนี่เราจะถมเสร็จแล้ววันจันทร์นี้จะเสร็จไหม เราไปถามช่างที่วันจันทร์นี้เสร็จไหม เทปูนอยู่
เราตะโกนถามไหมล่ะ
ตะโกนถามไม่ได้ดิ
ถามว่าวันจันทร์เสร็จไหมใช่ไหม
ไปถาม อัน มากเลย ไอพี่นัท นะ ตอนนี้ไม่ถ่ายเลยแม่ค้า เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้กินข้าวเลย ใช่ไหมแม่ค้า ไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหม
สเต็ก
วันนี้สู้ใช่ไหม
โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลยอะ
อาทิตย์ที่แล้วขายได้กี่ชิ้น300 ชิ้นได้300 ชิ้น เฮ้ย
ชิ้นใหญ่อะเนี่ย
ชิ้นละเท่าไหร่
69 บาท
ชิ้นละ69 บาทได้300 ชิ้น ค่าที่200คุ้มไหม <laughs> นี่เอาใหม่พี่อาถามหน่อย ขายชิ้นละ69 บาทได้300 ชิ้น ค่าที่200เป็นไง
คุ้มไหม
อร่อยไปขายตลาดข้างนอก3 วัน
เท่ากับไปขายตลาดข้างนอก3 วัน
อะไรกันพี่ยา มาบ่อยค่ะ
ชิ้นใหญ่นะ
ชอบมากเลยของอร่อย
มา คนไหน จ้า
วันนี้ตั้งใจมาเลยนี่ทำไมตัวจริงเขาน่ารักฮะ
จ้าจ้า
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวรอ
ได้แล้วเลยพี่
เฮ้ยพี่เอกกล้องเราไปไหนวะพี่เอก เสร็จหรือยังเสร็จยัง เสร็จแล้วไป
มันก็ถ่าย
เป็นไงมาที่นี่ดีไหม
พี่ ดีของกินเยอะจังเลย
ชอบไหมแล้วมาอีกไหม
แหม่ นี่เป็นคนพาเพื่อนมานี่พาเพื่อนมารถตู้แล้วก็ถ้าเดี๋ยวไปคุย
แล้วจะ อ๋ อนี่หัวหน้าทัวร์ใช่ไหม
เขาก็จะต้องให้มาอีก
มาเลย เอาคนไหนหัวหน้าทัวร์พี่สองคน มาอีก
รุ่นพันปีนี้ต้องมาบ่อยๆอยู่บ้านไม่ได้อยู่บ้านแล้วเหงา
มาบ่อยๆมาบ่อยๆ นะ
บาลังเหงา
อันนี้เอาทัวร์มาลง
ไม่ใช่แค่มารถตู้กันประจำ
รถตู้พาชวนกันมาเที่ยว
เดือนหนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยต้องออกเที่ยว
อ๋อ
อยู่บ้านแล้วหงุดหงิดพี่
ใช่มันต้องเที่ยวเลยรุ่นนี้มันต้องเที่ยวอย่างเดียวแล้วแล้วว่าอะไร
มาจากไหนครับมาจากไหน
ชลบุรี
อ๋อชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
มาจากชลบุรี
นี่ไปกาแฟชายทุ่งมาเรียบร้อยแล้วครั้งที่ 3แล้วชายทุ่ง
อ๋อ
มาครับไปขับรถบางเลนมาจ้า
จ้า
พระเทพมาก
ได้
แล้วทีนี้ก็มาหาร้าน
ฮะ ที่แน่
น่าจะเกือบ
100 กล่อง
คนดีคนดีเป็นบุญ
ยังได้ชั่วโมงเดียว100 กล่อง ไอ้ร้านนี้ก็ขายดีดิ นั่งนับตังค์
เรียกว่าเห็นรอยยิ้มทุกคนแล้วมีความสุข
ใช่พี่ยาอยากให้ทุกคนยิ้มแย้ม พี่ยาอยากให้แม่ค้าทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นแบบนั้น นะเมื่อก่อนนะพวกเราเป็นแบบนั้น ไป โลละ200เนี่ย นี่ดูดิ ไม่มีโลละ200นี่
จะออกมาซื้อนะครับ
ใช่ถูกมากเลยเนี่ย สดไม่สด นู้นเรามาขายตรงเนี้ย ไป เพื่อนมึงมาทำไมเนี่ย จำได้ ฮะ
วันหยุด เข้มข้นหน่อย
ฮะ ใช่เหรอ ไม่มีที่เหรอวันอาทิตย์แล้วทำไมมึงไม่ที่มึงไป
ที่ยาคืนมันจำหมดแล้วนะครับ
อ๋อเซ้งมันดิ เซ้งมันเลยคนจัดเดี๋ยว
094
คนจัดตลาดนิสัยดีพูดจาดี ไม่มีคำ แบบว่าอะไรนะไม่มีคำหยาบนะเพื่อนพี่ยาเนี่ยไม่เคยพูดคำหยาบนะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยพูดแล้วก็ไม่เคยว่าคนอื่น ไม่เคยว่าคนอื่นเลยนะพี่ยาเนี่ยมาเลย คนจัดตลาดนิสัยดีมากอะไรเพื่อน
094 667 3888
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
เบอร์
094 667
3888 ได้เบอร์นี้มาปุ๊บนะ
3888
ได้เป็นเจ้าของตลาดเลย
ได้ตำแหน่งพร้อมเลยสามเด้ง
โอเค
พอได้เบอร์โทรตองแปดมานะได้เป็นเจ้าของตลาด
สามเด้ง
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
เลย
บุญพาวาสนาส่ง
เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่ยาให้เบอร์โทรศัพท์นี้ไปได้ไม่เกิน5 วัน ได้เป็นเจ้าของตลาดเฉยเลย
ดูในตลาดเลย
ดูหน้าตา
ตำแหน่งนี้ไม่ต้องห่วง
แต่ดูหน้าตาเหมือนยังไงแปลกๆ
<laughs>
จะร้อนมาก
กิน
ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆเลย
มากันเยอะๆไม่ใช่พี่เอกเราไลฟ์ปุ๊บคนมาเยอะลองชิมดูตากล้อง
ขอบคุณครับโอ้โห
อันนี้ช่องอะไรนี่
ช่องซูมทัวร์ครับ
มา <laughs> เฮ้ยเป็นไร
เยอะกลัว
โอ้โหเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆเลยยายคนนี้ มี FC บอกว่า อยากจะรู้ว่าเสียงใครนะโหยหวนหน้าดูใคร
นี่ไงนี่ไง
ยายคนนี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้โหเสียงโหยหวน
เฮ้ยพี่เอกไปดูร้านเป็ด100 เดียว อันนี้มีทุกวันเลยนะหมูโลละ100 เดียวเนี่ย
มาได้ที่ตลาดนี้
ใช่มีที่ตลาดนี้แหละโลละ
ทุกวันมาทุกวัน
นี่มาดูความสด
มาจากเขียงด้วย
มาดูหมูความสดมาดูความสดของหมู
เชิญค่ะสวัสดีค่ะ
สดสดดูดิ
สีแบบว่า
สดสดสดโลละ100เขามาขายทุกวันหยุดวันจันทร์นะเนี่ย
เขียงมาจากเขียงนครปฐมเลยใช่ไหมครับ
ไป เนี่ยไปทำหมูแดดเดียวอร่อยนะ เจ้าของโรงงานปฐม
เจ้าของฟาร์ม
นครปฐมมาจากนครปฐม
มาจากนครฟาร์มมาเอง
มาจากนครปฐมมาขายที่นี่ทุกวันเลยเนาะ
มาทุกวันเลยครับ หยุดวันจันทร์
นี่ได้เป็นสปอนเซอร์พี่เอก
เห็นคุณเอก
ปลาน่ากินมาก
ต้มแซ่บต้มแซ่บร้านใหม่
หอมเลยเนาะ
เตือนมาเป็นร้อยครั้งแล้วอันนี้ลูกค้าเตือนเองลูกค้าจูงมา
บอกไป
ไป
เอาเมื่อเช้าที่เขาไปเรียกข้างในไม่ใช่ไม่ใช่เข้ามาดูนี่
ไอ้ลำเจ๊บอกแล้วไม่เชื่อ มาครั้งแรก
ดูคลิปเลย อยากมาทุกวันเลยครับ
โอ้
ข้าวกิน
อยากมาทุกวันเลยลูกค้าบอก
นะครับ
ลูกค้ามาจากไหนเอ่ย มาจากไหนเอ่ย อยุธยาอยู่ตรงนี้ดิ มาปีนใกล้ๆแค่นี้เองนะมาครั้งแรก ใช่ไหมเพราะว่าอยู่หน้าไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย <laughs> นะมาแล้วรู้สึกเป็นไงมาโรงงานเรา ถูกไหม
น้ำลำไยนี่
อร่อยหวานน้ำลำไยอร่อยหวานนะต้องมาลองนะแก้วเท่าไหร่เนี่ย
20
เป็นไงราคาดีไหม
ถูกมาก
อันนี้ของพี่ยาเอง พี่ยาเป็นคนต้มเองแต่ลูกน้องอ่ะยืนขาย ไป
เดี๋ยวขอทาย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
ยาค่ะ เดินตามหาพี่ยารอบเลยเนี่ย
ไหนล่ะ
เพื่อนอยากถ่ายเพื่อนอยากถ่าย
ไป
เดี๋ยวเรามาไม่ถึง
ให้เพื่อน
เนี่ยได้หมูตามหาเจ้าของหมูไม่เจอเลย
เนี่ยเจ้าของหมูยังอยู่เนี่ย
หนูมาเนี่ย
ให้พี่ยาอยู่ตรง
ได้
คนละข้างโอเค
ตรง แล้วเดี๋ยวก็มาอีกค่ะ
จ้ะแล้วมาอีกนะ
มา
ขอบคุณมาก แล้วมา
ตามหาจนเจอ
ตามจนเจอ
วันไหนก็เอาสินค้าไปที่เลยเหรอ
เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีรถ food truck ตรงเนี้ย20 คัน วันอาทิตย์หน้านะ รถ food truck ที่แบบว่าขายอยู่บนรถอ่ะ20 คันเนี่ยจอดตรงเนี้ย
เพราะว่าตอนนี้ปลาร้าสับหมดแล้ว
ได้เอาปลาร้าไปขายใช่ไหม เอาไปกิน เอาไปกิน ไป อร่อยไหมลำไยลูกอร่อยไหม อร่อยค่ะ บอก
ขอบคุณค่ะ
แล้วมาอีกนะ อาทิตย์หน้าไม่พลาดนะเพราะว่ามันมีรถ food truck มา มีอะไรนะ โอ้ยำเจ๊ฝน
อาทิตย์ที่2ของเดือนครับอาทิตย์2ของเดือนตุลา
ต้องเดือนต้อง
ก็คือเดือนหน้าตุลาแล้วก็นับไปอาทิตย์ที่2วันอาทิตย์ที่2ของเดือนตุลาก็คือจะส่งมาทุกอาทิตย์ที่2ของเดือนครับ
อ๋อซื้อไปเต็มรถแล้ว
ทั้งน้ำอ้อยทั้งน้ำ
มาจากไหนกันเอ่ย
คลองสองค่ะ
อ๋อใกล้ๆแค่นี้เองเนาะไม่ไกลแล้วมาบ่อยไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยบ่อยแต่นานๆมาที ไปขอบคุณมากแล้วมาอีกนะ